สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวงนะคะ วันนี้ค่ะ อุ้มก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษนะคะ ดวงความรักของชาวราศีเมษในช่วง สิงหาคมจะเป็นอย่างไรบ้าง ดูซิว่ามีผลไหมกับมฤตยูนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างช่วงสิงหาคมนี้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่ The Sun ไพ่ใบที่2เป็นKing of Cup นะคะไพ่ใบที่3เป็นการเฉลิมฉลอง นะแล้วก็มีไพ่ของครอบครัวนะคะ มีไพ่การเสียใจแสดงว่ามีปัญหาเรื่องของความรักแน่ๆนะคะ มีความรู้สึกเหมือนแบบไม่อยากผูกมัด มาดูกันนะคะค่ะความรักของชาวราศีเมษนะคะไพ่ใบแรกเนี่ยมันเป็นไพ่ของเดอะซันนะคะนั่นหมายความว่า ความรักของชาวราศีเมษนะคะในช่วงสิงหาคมหรือว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันน่าจะเป็นความรักที่ค่อนข้างมี passion เป็นครอบครัวมีความสุขมีแสงส่องสว่างทุกอย่างมันขับเคลื่อนไปด้วยดีคุณน่าจะมีครอบครัวแล้วหรือว่าเคยแต่งงานแล้วหรือว่าคิดที่อยากจะแต่งงานกับคนคนนี้อะไรประมาณนี้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยคุณค่อนข้างมีความลังเลใจนะคะเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของรักสามเศร้าเข้ามามันเลยทำให้ภาวะครอบครัวนะคะหรือว่าสถานภาพของครอบครัวนะคะมันเป็นไพ่กลับหัวนั่นหมายความว่าครอบครัวของคุณอ่ะคุณน่าจะละทิ้งแล้วก็ละเลยแต่คุณกลับไปหันหน้าเข้าหาเรื่องของรักสามเศร้า โดยการที่ไปให้ความสำคัญหรือว่าเปิดโอกาสให้กับตัวเองหรือว่ามีคนเข้ามาเกี่ยวพันนะคะในเรื่องของความรักของคุณนะคะมากกว่า1คนซึ่งคนคนนี้เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่อบอุ่นนะคะมีความต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฐานะอายุศาสนาความคิดการตัดสินใจ เรื่องของการศึกษาทุกๆอย่างความแตกต่างรวมถึงความอายุมากอายุน้อยเลยก็เป็น ได้ทำให้ชาวราศีเมษนะคะมีความรู้สึกว่าลังเลใจโล ก็คือคุณนะอาจจะตัดสินใจไปแล้วหรือว่าความรักของคุณเนี่ยมันน่าจะมีการเดินห่างออกจากความสัมพันธ์นะคะในนี้มาแล้วซึ่งแต่ว่าคุณรู้สึกว่าคนหนึ่งเนี่ยคุณรู้สึกในเรื่องของรักสามเศร้านะที่คุณไม่สามารถตัดเรื่องของรักสามเศร้าออกไปได้เพราะว่าคุณ มีความรู้สึกว่าถูกใจในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะชอบมีความถูกใจเรื่องของเซ็กเรื่องของ การคิดการคบมีความสนุกสนานอะไรประมาณนี้นะคะในเรื่องของรักสามเศร้าแต่คุณก็ถูกใจในคู่ของคุณนะคะคู่ของคุณก็คือคนรักคู่ครองคุณก็ยังรักเขาอยู่คุณรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ คุณอยากจะ balance คนทั้งสองฝั่งนะคะให้อยู่ได้แต่ทีนี้เนี่ยมันมีความลังเลใจแล้วก็มันมีความรู้สึกเสียใจมีความ รู้สึกนั้นด้วยแต่ตัดกันไม่ขาดก็ไม่ว่าจะเป็นมือที่3ก็ตัดไม่ขาดไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครองหรือว่าครอบครัวคุณก็ตัดไม่ขาด แต่ทีนี้เนี่ยมันมีไพ่การเว้นระยะห่างหรือว่าการเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะแสดงว่าความรักครั้งนี้น่าจะมีปัญหาทั้งที่ตัวคุณเองและตัวเขานะคะหรือว่ามือที่3เนี่ยทั้ง3ฝ่ายเนี่ยน่าจะมี passion คือยังมีความรู้สึกความรัก คือมีความรักกันมากๆอะนะคะแต่ทีนี้เนี่ย มันอยู่ที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่รู้จะเลือกใคร ใครจะเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะคุณคิดอยู่ว่าคุณกำลังมองไปที่อนาคตว่าคุณอยากจะได้คนที่ดีที่สุดนะคะเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ คุณเลือกไม่ถูกนะคะมันเลยทำให้คนรักเก่าของคุณอ่ะอาจจะเป็นคนที่เดินออกไปหรือคุณอาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์ของคนรักเก่านะคะ ความจริงแล้วคนรักเก่าของคุณน่ะเขาเป็นคนดีนะ แล้วความมั่นคงกับเขาแหละใจคุณน่ะมีความมั่นคงแต่ทีนี้เนี่ยณตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าพอมีปัญหาเรื่องของรักสามเศร้านะคะหรือว่ามีการห่างออกจากความสัมพันธ์มาเขาไม่ใส่ใจเขาเฉยเมยเขาเงียบนะคะหรือไม่งั้นน่ะ คือเขาเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะถูกทิ้งถูกเทน้อยใจนะคะเสียใจอะไรบางอย่างนะคะ เสียใจสิเพราะว่าแฟนไปคบคนอื่นอ่ะเนาะ นี้เนาะคุณเองก็เสียใจคนรักของคุณเองก็เสียใจโดนทำร้ายนะคะเสียใจอกหักตอมใจเจ็บซ้ำๆเจ็บรักก็รักเจ็บก็เจ็บนะคะถอนตัวก็นะคะเลยรักนั่นแหละแต่ว่านิ่งๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะอยากจะกลับไปปรับความเข้าใจนะคะอยากจะให้มีปาฏิหาริย์อยู่ๆก็กลับมาเป็นความรักเหมือนเดิมแต่ทีเนี้ยปัญหาที่คุณสร้างเข้าไว้อะค่ะคุณไม่ได้แก้ก็คือคุณยังมีความผูกพันคุณก็ตัดมือที่3ออกไปไม่ได้คุณมีความผูกพันทางกายนะคะทางใจกับมือที่3ด้วยมีใจให้เขาแล้วก็หวังเงินของเขาด้วยอะไรด้วย มันเลยทำให้คุณอะออกจากความสัมพันธ์มือที่3ไม่ได้แต่คุณก็อยากจะปรับความเข้าใจนะคะอยากจะมาทบทวนอยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกับคนรักของคุณนะคะอยากจะขอโอกาสเขาแหละแต่ทีเนี้ยคุณทำไม่ได้แล้วทีเนี้ยคนรักนะคะคู่ครองของคุณเขาก็อยากจะต้องการตัดสินแล้วว่าจะเอายังไงสรุปแล้วความรักของคุณจะเอายังไงเขามีความมั่นคงอยู่ตรงนั้นก็จริงแต่ทีนี้เนี่ย ด้วยโชคชะตาอะไรต่างๆนะคะมันเลยทำให้ตัวคุณเองอ่ะคือเหมือนประมาณว่า คุณยังเหมือนเลือกไม่ถูกอ่ะเหมือนกับคุณยังเลือกที่จะไปหาตัวเลือกใหม่ๆคืออยากจะกลับไปนะแต่อีกหนึ่งก็ยังอยากจะอยู่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะได้เจอกับคนหลายๆคน ได้พบเจอกับตัวเลือกหลายๆตัวเลือกอะไรประมาณนี้มันเลยทำให้คุณน่ะคิดทบทวนไปว่าเอ๊ะจะยังไงดีสำหรับตัวคุณเองจะกลับไปไหมหรือว่าจะอยู่แบบนี้ดีก็คือคุณยังคงสู้ต่อสู้ไปพร้อมๆทั้งปัญหาอยู่นี่แหละค่ะก็หมายถึงว่าแบกรับภาระปัญหาไปด้วยพร้อมทั้งความทุกข์ใจด้วยแล้วก็ยังคบในเรื่องของรักสามเศร้ายังมีพันธนาการยังมีการเสพติดเรื่องของเซ็กเรื่องของอะไรมีความรู้สึกสนุกสนานแอบทำอะไรลับหลังอะไรประมาณนี้คือความสัมพันธ์มันยังอยู่ในความสัมพันธ์ของคาราคาซังแต่คุณยังมี passion ก็คือคุณรักเขาแหละแต่คุณก็อยากทำตามใจตัวเองด้วยแหละนะค่ะชาวราศีเมษนะคะดวงความรักของคุณเป็นแบบนี้นะคะขอบทสรุปไพ่นะคะ3ใบให้กับชาวราศีเมษนะคะ ขอบทสรุปนะคะไพ่3ใบว่าสรุปแล้วเนี่ย ช่วงเดือนสิงหาเนี่ย จะเป็นยังไง บทสรุปแล้วนะคะคุณมีความรักอยู่ตรงนี้คุณรักเขามากๆคุณตัดเขาไม่ขาดคุณจะสู้เพื่ออะไรสู้เพื่อที่จะเป็นไพ่เดอะซันกับครอบครัวอยากกลับมาเป็นครอบครัวคุณจะสู้ต่อคุณจะต้องเอาชนะมันให้ได้เพราะว่ามันมีความรักอยู่ตรงนี้นะคือที่แน่ๆบทสรุปคือคุณจะสู้เกี่ยวเรื่องของคนรักแล้วก็ครอบครัวของคุณแต่การที่คุณจะตัด มือสามออกหรือเปล่านั้นไม่แน่นะคะไม่แน่นะคะขอดูมือที่3หน่อยนะคะว่าแล้วคุณจะ กับมือที่3ของคุณดีเอ่ยนะคะชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษนี่ก็มีปัญหาเรื่องของความรักเนาะช่วงมฤตยูนะคะ เป็นความรักที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะก็มีความใจร้อนอาจจะมีการแบบเดินออกจากความสัมพันธ์เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขาช่วยเหลือคุณแล้วคุณก็เหมือนกับว่าถูกใจเขาด้วยเขาเป็นคนที่ถูกใจคือคุณได้ไปเจอคนที่ถูกใจอ่ะมันเลยทำให้คุณตัดเขายากพอสมควรเลยแล้วเขาก็ช่วยเหลือเขาอบอุ่นเขามีความแตกต่างจากคุณ นี่ที่ทำให้คุณขาดเขาไม่ได้นะคะก็ชาวราศีเมษนะคะอุ้มมองแล้วคุณน่าจะคาราคาซังไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครองครอบครัวนะคะหรือว่าเป็นมือที่3นะคะรักสามเศร้าของคุณยังคงอยู่แบบนี้นะคะแต่คุณก็อาจจะเขาเรียกว่าโน้มไปทางนู้นเอ็นมาทางนี้แก้ไขทางนี้มีปัญหาทางนู้นอะไรประมาณนี้ปัญหายังคงวนเวียนอยู่ในช่วงสิงหาคมนะคะยังไงก็คอยติดตามดูในช่วงเดือนกันยาแล้วกันนะคะว่าดวงความรักของชาวราศีเมษจะเป็นยังไงถ้าต้องการดูดวงละเอียดดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ a-m8989 อุ้มขอให้ทุกท่านนะคะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะแจ้งเตือนนะคะเวลาที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามาวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ